อุ๊ย
โอ้ my god
ไอ เป็น
หนูคิดว่าหนูรู้ว่าใครอีกแล้ว
รัก ใครนะ
ใครเอ่ยเคยแอบชอบคนในวง
ใครอะ
รู้สึกหวั่นไหวทุกครั้งที่เขาคนนั้นมาคุยด้วย ชอบคนในวงคือในวงด้วยไม่ใช่แบบ
แบบ วงตัวเองเหรอ
วงตัวเองใช่ไหมไม่ใช่แบบวงรุ่นพี่รุ่นน้องใช่ไหมหรือว่ายังไงอะ
นั่นสิ
วงวงแบบวงตัวเองหรือว่าแบบวงโยอะไรอย่างงี้ไหม
ใช่วงตัวเอง
ใช่ไหม
เราอุ้ยโห
ใครกัน
ใครอ่ะใครเป็นคนคิดไม่ซื่อ
ยากจัง
ตลกอ่ะ
คิดไม่ออกอ่ะ พี่เห็นมีแต่พี่รู้สึกว่ามีแองเจิลเนี่ยแหละ ที่ดู
ความรักของอัน
มีคนดูโลกอีกแล้วอะ
แองเจิลกับฟอร์จูนจะชอบแบบลงรูปสวีทกันน่ะก็เลยคิดว่าเฮ้ยจะมี moment หรือเปล่าแบบเรื่องจริงเปล่าเนี่ยอะไรเงี้ย
พี่ไม่ใช่นะ
ไปหรือพี่เจิ้นหรือเปล่า
เออพี่เติ้ลบอก
ไม่ใช่
พี่เจิ้นอีกรอบหนึ่ง
ไม่ใช่แล้วทุกคนโอ้ my god ทุกคนจะไม่ได้คะแนนนะ
เฮ้ยอยากตอบพี่
แล้วถ้าเกิดได้อ่ะ เราเตรียมคำแก้ตัวไว้ด้วยนะ
ครั้งนี้หนูหนูจะไม่หลอกนะพี่มิวสิก
เราไม่กล้าเชื่อ
ความรักของใครไปบ้างแล้วนะเผื่อแบบเขาเลือกมาอันเดียวไงจะได้ไม่ซ้
เออเหลือ เหลือใครบ้างนะ
แต่แชมพู
เหลือแชมพูพันธุ์ฟ้าใส
อาจจะซ้ำ
มีหนูด้วย
พี่สัจจัง
ำแล้วก็นี่
คนนั้นจะต้องมีความแบบจิตใจอ่อนไหว